จากดวงใจฉัน ทุกวันให้เธอปลอดภัย
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่ร้านศกุนตลาลำปางนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดหลายท่านอาจจะวิตกกังวลว่าอุ๊ยจะไปนั่งทานนอกบ้านเดี๋ยวอาจจะติดเชื้อโควิดได้ ปกติจะมาปฏิบัติธรรมที่ร้านศกุนตลาก็เลยมาให้กำลังใจกับเจ้าของร้านน้องอ้อยนะครับว่าให้เอาน้ำยา Silver Nano ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ ผลิตจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้สามารถฆ่าเชื้อโควิด -19 ได้ผ่านการรับรองของอย.และผ่านการรับรองของมหาวิทยาลัยมหิดลแล้วเพราะฉะนั้นใครที่มาทานอาหารที่ร้านศกุนตลาฆ่าเชื้อโควิดให้ทุกท่านสบายใจได้เพราะฉะนั้นลุงแดงจึงอยากให้กำลังใจท่านใดที่อยากจะมาทานอาหารนอกบ้านนะครับในช่วงของสถานการณ์โควิดในขณะนี้เพื่อให้กำลังใจกับร้านค้าจะได้ไม่เหงาหงอยเราจะสู้ภัยโควิดไปด้วยกันแต่ก็ต้องปลอดภัยด้วยน้ำยา Silver Nano ตัวนี้จากมูลนิธิน้ำสะอาดเพื่อชีวิตที่ลุงแดงไปมอบให้โรงพยาบาลต่างๆมาวันนี้เหลือ1แกลลอนครับก็ขออนุญาตมอบให้กับน้องอ้อยศกุนตลาเพื่อที่จะได้สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการที่ศกุนตลาลำปางนะครับอยู่ที่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ตรงข้ามเจ้าพ่อทิพย์ช้างลำปางมาใช้บริการได้นะครับ
ขอบคุณลุงแดงจัดหนักเลยเจ้าตีมาสร้างความ มั่นใจ ปอใจ แล้วก็ รู้สึกว่า ดีดีกับใจอะเจ้าว่าลูกค้ามาจะได้รู้สึกว่า ปลอดภัยแล้วเนาะเนี่ยค่ะ
นะ
ขอบคุณเจ้านักเจ้า
ครับอย่าลืมนะครับเราต้องก้าวผ่านสถานการณ์โควิด -19 ไปด้วยกันด้วยความมั่นใจการ์ดอย่าตกเพราะในเมื่อจะออกมาทานนอกบ้านต้องไปที่ร้านสะอาดปราศจากเชื้อโควิดมั่นใจกับ Silver Nano ลุงแดงเป็นรองประธานมูลนิธิน้ำสะอาดเพื่อชีวิตก็ขออนุญาตมอบเป็นกำลังใจให้กับน้องอ้อยศกุนตลาลำปางครับ
ขอบคุณค่ะ
ยิ่งใหญ่ จากใจของเรา เรา ไม่ทิ้งกัน